ถ้าอยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาดูนะ พลังงาน random นะคะ พอดีว่าแม่หมอเปิดหน้าไพ่ออกมาแล้วนะว่าถามไพ่ว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ออกมาตามนี้เลยค่ะ มันเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนตอนนี้คุณได้พักความสัมพันธ์กันไปนานมากกว่า สี่ สัปดาห์ หก สัปดาห์หรือหลักปีขึ้นไปนะคะ ก็มีหลายๆพลังงานเลยนะ เป็นคนที่ยังอยู่ในใจคุณ คนที่คุณยังนึกถึงเขาอยู่ และวันนี้นะ เขาก็มาส่องคุณด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับความรักสามเศร้าอีกแล้ว รักไม่ชัดเจน รักที่ยังไม่มีสถานะให้กัน เหมือนว่าอยู่ๆก็เงียบหายหรืออาจจะมีประเด็นกันไปนะคะในตอนนั้นถ้าราศีที่เด่นๆนะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันพุธเด่นนะคะ แล้วก็ได้ทุกธาตุเลยดินน้ำลมไฟเนาะ วันนี้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยมาตามแอบส่องมองคุณด้วยละรู้ตัวบ้างไหม ส่องไปส่องมาก็รู้สึกเจ็บปวดเจ็บใจแปลบๆ เพราะว่ามาส่องแล้วก็รู้สึกว่าดูคุณเนี่ยไม่ได้สนใจเขาแล้ว และบางคนนะคะ ก็อาจจะไปเริ่มต้นมีครอบครัวใหม่หรือไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆแล้วด้วยนะ แต่ก็มีค่ะ บางคนนะ อาจจะยังไม่ได้มีใครค่ะ อาจจะยังรู้สึกนึกถึงและยังรอเขาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจากไพ่ใต้สำรับเป็นสี่เหรียญนะ มันเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาอะก็ต่างเก็บกันไว้ในหัวใจยังไม่เคยลืมเลือนกันเลยนะ แต่ในวันนี้ค่ะที่เขามาส่องคุณนะ ส่องแล้วก็รู้สึกเจ็บหัวใจ ส่องแล้วก็รู้สึกอยากบอกรักคุณเหลือเกิน เขาคงยังไม่เคยบอกรักหรือความรู้สึกอะไรกับคุณใช่ไหม ในใจของเขาค่ะ มันคือความรักคือประมาณว่าฉันรักเธอนะ อยากจะบอกเธอเหลือเกิน มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพูดกับคุณและหรือคุณอาจจะไม่เคยพูดกับเขา ต่างคนก็ต่างยังไม่เคยเปิดเผยความสัมพันธ์ เปิดเผยความในใจซึ่งกันและกัน แต่มันมีความรักเกิดขึ้นในหัวใจของเขาแล้วค่ะ ในตอนนี้เฝ้าตามมองตามส่องคุณทุกช่องทางเลยนะ แล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากจะให้เอ่อคุณเนี่ยกับเขาได้มีโอกาสมาเริ่มต้นกันใหม่ อยากจะสานสัมพันธ์กันใหม่ด้วยนะ หนึ่งถ้วยกับสิบถ้วย คือเขารู้หัวใจตัวเอง คนที่เขาไม่เคยลืมเลือนเลยอ่ะ มันก็คือตัวคุณไงคะ รักมาก อยากให้คุณเนี่ยมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขา แต่ก็ไม่รู้นะว่าคุณสองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ทำไมเขายังดูแบบว่า ยังลังเลยังไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณเลย หรือเขาอาจจะมีปัญหาหรือมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการงาน หรือเรื่องอื่นๆในชีวิตของเขาก็เป็นได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เขามาส่องคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณดูดีมีเสน่ห์ ยังรู้สึกแบบว่าคุณเป็นอะไรที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลต่อใจเขามากเลย เขายังมี passion กับคุณมากเลย อยากจะเจอหน้า อยากจะให้มี moment ดีๆร่วมกันอีก และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ มาส่องแล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามีแต่คนอยากเข้าหาคุณน่ะ มีคนมาจีบคุณเยอะใช่ไหมคะช่วงเนี้ย เพราะตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากเลย เขาแอบหึงแอบหวงหนักมากเลยนะตอนนี้ คนทางไกลคนที่พักความสัมพันธ์กันไป เขามาตามส่องแล้วก็แอบหึงคุณด้วยล่ะรู้ตัวไหม